สวัสดีครับ ดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของปีพ.ศ. 2565 นะครับ เริ่มต้นวันละ 3 ราศีเลยนะครับ ราศีแรกนะครับเป็นชาวราศีเมษ ราศีเมษเห็นเขาว่ากันว่าจะดีจะดีจะดีดีแบบไหนนะครับไหนๆก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ผมจะงัด ผมจะดู ผมจะขุดสิ่งดีๆมาให้นะครับ ราศีเมษดีเพราะอะไรดาวประจำตัวของท่านนะครับ เดินอยู่ในภพที่ดี และไปเจอภพเรือนที่ดีนะครับภาษาโหราศาสตร์ไทยว่าอย่างนี้ ถ้าเป็นภาษาคนธรรมดาก็บอกว่าดวงของท่านนะครับอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่มีคำว่าแต่นะครับ แต่ท่านจะต้องอดทนลำบากในการเปลี่ยนและปรับปรุงนิสัยของท่านนะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารนะครับบูดุเดือดลากเลือดไม่ยอมคนเอาแต่ได้เอาแต่ใจนะครับ ชาวราศีเมษเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ จนถึงเดือนเมษาให้ได้อดทนอยู่ในช่วง 3 เดือนกว่าๆท่านต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหนึ่งเลยโมโหโทโสเลิกซะนะครับ มีความขยันแบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วก็เวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับค้อมหัวลงต่ำนะครับ ได้พี่ดีครับ สวัสดีครับพี่ ดีครับท่านอยากพูดอะไรก็พูดไปนะครับ ขอให้พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ และชาวราศีเมษจะได้ดีเพราะอะไร จะได้ดีเพราะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับ จะมีโอกาสในชีวิตใหม่ๆ ผมถึงบอกว่ามันจะต้องปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ซึ่งมันยากมากสำหรับชาวราศีเมษครับ เริ่มจากอะไร หัดตื่นเช้า ออกกำลังกาย ท่านจะได้มีสติมีสมาธิในการทำงานนะครับคำพูดต่างๆที่เคยใช้เมื่อปีพ.ศ.ที่แล้ว ก็หยุดพูดก่อนนะครับ พูดให้เคลียร์ให้ช้าลงและมีจังหวะจะโคนใช้สติเยอะๆนะครับ ทำไมถึงพูดแบบนี้แล้วดีนะครับ เพราะว่าในเมื่อดวงมันส่งดี ถ้าเราทำดีเท่ากับว่าเรามีฐานที่ดี มันก็จะเบิ้ลเราขึ้นมาเบิ้ลเราขึ้นมานะครับ อันดับแรกข้อดีของชาวราศีเมษเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนเรามี3อย่างในชีวิตนะครับ ชีวิตตัวเองนะครับ ความรักการงานและการเงินเท่านั้นนะครับความรักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดาวประจำตัวของความรักคือดาวศุกร์ก็เดินดีเดินสวยอยู่นะครับ แต่เผอิญไปเจอกับดาวพระเสาร์นะครับ ก็เท่ากับว่า 3 วันดี 4 วันไข้เกี่ยวกับความรักนะครับ เมื่อท่านรู้แบบนี้แล้วนะครับ อย่างที่บอกตั้งต้นกลับไปดูตัวเองก่อน ว่าเราต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงถ้าท่านทำให้ดีขึ้นแบบที่ผมบอกในช่วงแรกนะครับ ความรักท่านจะดีตามไปด้วย เพราะอะไรมันก็จะไม่ทะเลาะ มันก็จะไม่โทสะโมหะใส่กันแน่นอนนะครับต่อไปนะครับ เรื่องการเงิน คล้ายๆกับเรื่องความรักเลยนะครับ จะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงใหม่ เคยใช้เงินแบบไหน ลองทดสอบใช้เงินแบบใหม่ดูนะครับ กุมสติในการที่จะจ่ายออกไปในแต่ละครั้งนะครับ วัดดูซิว่าแต่ละเดือนมีรายได้อย่างไรนะครับ ถ้าท่านเคยทำแบบนี้แล้วนะครับยังเสมอตัวอยู่ ปีพศนี้หรือว่าณช่วงเดือนนี้ท่านลองทำใหม่นะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งความรักและการเงินอย่างเห็นได้ชัดแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ต่อไปนะครับการงานของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรการงานนะครับยังเหมือนเดิมคล้ายๆปีที่แล้วคือหนักหน่วงแต่ต้องใช้ความอดทนเพราะว่าชาวราศีเมษนะครับเป็นดวงช่วงที่จะต้องแบกภาระรับภาระของคนในครอบครัวรับภาระลูกเต้ารับภาระตัวเองรับภาระงานของคนอื่นนะครับจะให้เคลียร์ให้ดีจะทำอย่างไรงานอะไรที่ค้างอยู่นะครับรีบเคลียร์ให้เสร็จในช่วงมกรานะครับงานอะไรที่ค้างอยู่ที่รับปากคนอื่นไว้รีบทำให้เสร็จในช่วงของเดือนมกรานะครับเพราะว่ากุมภามีนาเมษาดาวที่สำคัญของท่านจะเปลี่ยนนะครับและถ้าเราตั้งต้นทำเคลียร์งานเก่าๆตั้งแต่วันนี้นะครับพอดาวมันย้ายดาวมันเปลี่ยนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สังคมรอบข้างจะเห็นคุณค่ากับเรามากเพราะฉะนั้นมันจะดีไปอีกปี2ปีเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆของชาวราศีเมษนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นชาวราศีเมษฟังนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับกับดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันณภัคสื่อกรรมนะครับสวัสดีครับ